สวัสดีครับ กระผม นายมณฑลคนขยัน รหัสนักศึกษา หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม ครับ ครับผม แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการสอนนะครับ ในเนื้อหาสาระของภาษาไทยนะครับผมในเรื่องของพันธกิจของภาษานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักความหมายของพันธกิจของภาษาได้เลยครับ พันธกิจของภาษาหมายความว่าอย่างไรนะครับผม พันธกิจของภาษาเนี่ยมีความหมายที่หลากหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาระงาน ภารกิจ หรือความสำคัญนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พันธกิจของภาษาเนี่ยจะสามารถให้ความหมายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของภาษานะครับ ภาระงานของภาษานะครับ ภารกิจของภาษา หรือว่าความสำคัญของภาษานั่นเองนะครับผม ในส่วนของเนื้อหาพันธกิจของภาษาภาษาเนี่ยจะให้ความหมายว่านะครับผม พันธกิจของภาษาคือภาระงานหรือหน้าที่ของภาษาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในสังคมทำให้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของภาษานั่นเองครับ และ พันธกิจของภาษาเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเด็นเดียวนะครับผม ประเด็นของพันธกิจของภาษาจะแยกออกทั้งหมดเป็นห้าประเด็นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นภาษาช่วยธำรงสังคมนะครับ ภาษาแสดงความเป็นปัจเจกบุคคล ภาษาช่วยให้มนุษย์พัฒนา ภาษากำหนดอนาคต และภาษาช่วยจรรโลงใจนะครับผม มาในส่วนแรกเลยนะครับผม คือ ภาษาช่วยธำรงสังคมครับ อ่า ภาษาช่วยธำรงสังคม สัง เอ้ยขออภัยครับ ธำรงสังคม ธำรงแปลว่าอะไรครับ ธำรงคือ ดำรงหรือว่าช่วยให้มั่นคงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะแปลว่าภาษาช่วยดำรงสังคมนะครับ ภาษาช่วยดำรงสังคมยังไงนะครับผม อ่า จะแบ่งออกอีกเป็นสามประการนะครับผม ก็คือหนึ่งมนุษย์มีไมตรีจิตต่อกันนะครับผม มนุษย์มีไมตรีต่อกันยังไงนะครับผม ทุกสังคมนะครับ มนุษย์ของเราจะต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนภาษากันนะครับผม ใช้ภาษาในการสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นแล้วการแสดงไมตรีจิตเนี่ยก็คือการกล่าวคำทักทายนะครับ เจอเพื่อนอ่ะสวัสดีกินข้าวหรือยังอ่าเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะครับ อ่าในส่วนของไมไมตรีต่อกันเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะทำให้ ช่วยธำรงสังคมนะครับ เพราะว่าแต่ละสังคมต้องมีการทักทายพูดคุยกันนะครับผมสองนะครับ มนุษย์ปฏิบัติตามกฎระเบียบทางสังคมนะครับยังไงนะครับ แต่ละสังคมเนี่ยจะมีการกำหนดนะครับ ระบบระเบียบของสังคมหรือว่าที่เรียกกันว่ากฎหมายนั่นเองนะครับผมในในสังคมแต่ละสังคมเนี่ยจะมีการกำหนดกฎหมายและก็กำหนดโทษนะครับเมื่อเราทำผิดคนในสังคมทำผิดกฎหมายจะต้องได้รับการทำโทษนั่นเองนะครับผมในส่วนที่สามนะครับมนุษย์ประพฤติตนให้เหมาะแก่ฐานะของตนนะครับผมหรือ ภาษาเนี่ยมันมีระดับเนาะอ่าในการพูดคุยพูดคุยกับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็จะฐานะของเราก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับแล้วก็จะใช้ภาษา ในการคุยกับผู้ใหญ่ในทางทางการนิดนึงนะครับในการถ้าถ้าเราสมมติ คุยกับเพื่อนนะครับที่อายุน้อยกว่าหรือว่าอายุเท่ากันก็จะคุยภาษากันเองมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ามาในหัวข้อต่อไปได้เลยนะครับคือภาษาแสดงความเป็นปัจเจกบุคคลนะครับผมปัจเจกหมายความว่าหมายความว่าไงครับปัจเจกหมายความว่าลักษณะเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วภาษาแสดงความเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลอ่ายังไงภาษาเนี่ยก็คือ จะสามารถแสดงลักษณะเฉพาะแสดงอะไรบ้างแสดงอุปนิสัยอารมณ์รสนิยมสติปัญญาความคิดทัศนะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการสื่อสารภาษาเนี่ยก็จะสื่อให้เห็นถึงทัศนคติของมนุษย์ได้ด้วยนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่าง อ่ะคนแรกนะครับฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันไม่อยากเดินต่อไปแล้วอ่าอย่างนี้ยังไงก็แสดงให้เห็นว่าคนพูดเนี่ยยึดตัวเองเป็นหลักนะครับผมต่อไปนะครับ เหนื่อยได้ยินไหมเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอย่างนี้นะฮะเราจะมองเห็นภาษาการใช้ภาษาของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ชอบตำหนิคนอื่นเป็นคนอารมณ์ร้อนนั่นเองนะครับผมส่วนคนสุดท้ายนะครับเหนื่อยจังเลยหยุดพักก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้คนที่พูดก็จะมีทัศนคติที่เป็นคนที่ชอบชักชวนนะฮะหรือเสนอแนะนั่นเองครับ มาในส่วนของ อ่าประเด็นต่อไปนะครับผมคือภาษาช่วยให้มนุษย์พัฒนานะครับผมก็คือมนุษย์แต่ละคนนะครับย่อมมีประสบการณ์และความคิดที่ต่างกันนะครับผมเมื่อมีการเผยแพร่นะครับผมต่อกันอาศัยโดยผ่านภาษาเนี่ยก็จะทำให้มีผู้รู้มากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ในการรับภาษามาก็จะเผยแพร่ต่อไปเรื่อยๆให้สังคมนั้นเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเช่น การสอนกันนะครับผมก็คือเราเป็นเราเป็นคนสอนให้เพื่อนติวให้เพื่อนอย่างนี้นะก่อนสอบอย่างนี้เราสอนเพื่อนโดยการใช้ภาษาสื่อสารกันเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนคนนั้นที่อาจจะยังไม่มีความรู้หรือความรู้น้อยอยู่ก็จะเพิ่มพูนความรู้ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาตัวเองขึ้นเกิดการพัฒนาของสังคมขึ้นนั่นเองครับต่อไปเลยครับ ภาษาช่วยกำหนดอนาคต ภาษาช่วยกำหนดอนาคตยังไงนะครับผมก็คือมนุษย์จะใช้ภาษาเพื่อดำเนินเป็นมาตรการหรือเตรียมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อกำหนดอนาคตได้ดังประสงค์นั่นเองนะครับ ให้มองง่ายๆเลยนะครับสไลด์ต่อไปครับตัวอย่างง่ายๆ การวางแผนนะครับผมการวางแผนก็ถือว่าเป็นการกำหนดอนาคตได้ ถ้าหากเราใช้ภาษาการพูดคุยกัน วางแผนกันให้ดีนะครับ ผลงานหรือชิ้นงานในอนาคตของเราก็จะทำให้ดีขึ้นได้ หรือการร่างนโยบายนะครับผมสมมติว่าก่อนการเลือกตั้งอย่างนี้ ก็จะมีคนมาหาเสียงกับเราใช่ไหมฮะก็มีการร่างนโยบายการคุยการบอกนโยบายของเราว่าจะทำอะไรบ้างนะครับในอนาคตของเราอย่างนี้นะฮะหรือคำสั่งง่ายๆเลย เธอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเอาข้าวให้เราหน่อยอย่างนี้นะครับ คนที่รับฟังเราก็จะรู้เลยว่าในพรุ่งนี้ต้องไปเอาข้าวให้เรานั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นการกำหนดอนาคตได้นะครับผมอ่ะมาครับ ประเด็นต่อไปประเด็นสุดท้ายนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับผมภาษาช่วยจรรโลงใจนะครับผมจรรโลงใจหมายความว่าไงครับ ก็คือค้ำจุนจิตใจทำให้จิตใจเกิดความสงบนะครับผมมนุษย์ทุกคนนะเกิดมาย่อมมีความทุกข์นะฮะหรือถ้าไม่มีความทุกข์ก็ต้องการให้จิตใจเรานั้นสงบหรือมีอ่าเขาเรียกว่าทำให้จิตใจเรานั้นแบบมีความจรรโลงใจมีความสบายใจค้ำจุนจิตใจตัวเองนั่นเองนะครับผมอ่ะง่ายๆเลยนะครับตัวยกตัวอย่างเลยนะครับผมง่ายๆ การฟังเพลงอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการฝึกทำให้จรรโลงใจนะก็คือการฟังเพลงให้จิตใจเราสงบนะครับ การบทสวดมนต์บทกลอน ข้อความคำคม คติพจน์ สุนทรพจน์ หรือมีหนังสือดีๆสักเล่มเออสักเล่มนะครับผมให้เรานั้นได้อ่านนะครับก็จะทำให้จิตใจเราสงบสุขนะครับผมทำให้จิตใจเอจิตใจเราเกิดความสบายใจนั่นเองนะครับอ่าอย่างนี้นะครับผมและก็จบเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของพันธกิจของภาษานะครับผมก็จะมีอยู่ห้าทั้งหมดห้าประเด็นนั่นเองนะครับผมก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับนำไปปรับใช้นะครับหรือกลับไปทบทวนนะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคุณครู Mando ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ